สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาบอกวิธี ใครเจอปัญหาเหมือนผมบ้างครับ ก็คือเวลาเราโทรไปนะครับ เวลาโทรไปมันจะขึ้นไม่รับสายทันทีปุ๊บเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับก็ขึ้นแบบนี้ทุกทีเลยครับ กดโทรอีกก็ไม่รับอีกครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ตอนแรกผมก็ไปถามเพื่อน เพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วผมก็เลยจะมาบอกทุกคนว่า ทำไมเวลาโทรไปมันถึงขึ้นแบบนี้ นั่นก็แสดงว่าเรา โดน ปิดข้อความไว้ครับเราโดนเฟซนี้นะครับ ปิดข้อความไว้ในแชทเรานะครับ ซึ่ง ผมจะมาบอกว่า เฟซคนนี้นะครับเฟซ ที่ผมโทรหาเมื่อกี้ตอนนี้ครับค้างอยู่ตอนนี้ว่า ทำไมมันถึงโทรไม่รับมันเกิดจากอะไร ว่าเพื่อนทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งเฟซนี้ก็คือเฟซผมเองนะครับ ผมจะมาทำให้ทุกคนเห็นเฉยๆครับว่าเพราะทำไมมันถึงโทรแล้วเป็นแบบนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเฟซนี้นะครับ แล้วผมจะ ปิดเฟซที่ผมโทรหาไว้นะครับ คือตอนนี้ผมเข้ามาอีกเฟซหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนเฟซที่ มันโทรไม่ติดนะครับผม ผมจะมาดู ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนดูว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงมันถึงโทรไม่ติด นี่นะครับ อันนี้คือเฟซที่ผมโทรมาครั้งที่แล้วนะครับ ที่มันไม่ติดครับ แล้ว ก็คือที่สาเหตุที่โทรไม่ติดก็คือเพื่อนทำแบบนี้กับเรานะครับ เพื่อนไม่สนใจข้อความเราไว้ครับ เพื่อนกดมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ เพื่อนกดตรงนี้เราไว้ครับ ไม่สนใจข้อความ ไม่สนใจแชทนี้ใช่ไหมบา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 นี่ครับ ก็จะประมาณว่า หมายถึง เพื่อนอีกคนจะโทรหาเราในเฟซนี้ไม่ได้ครับ ก็คือแต่ว่าเราสามารถไปอ่านข้อความของเพื่อนได้ โอเค ประมาณนี้ โดยที่เพื่อนไม่รู้นะเราสามารถอ่านโดยที่เพื่อนไม่รู้ได้ เราก็กดไม่สนใจเลยครับ ปั๊บ แค่นี้ครับเฟซก็จะหายไปแล้วครับ แล้ว เรามาดูกันนะครับว่า เราจะสามารถติดต่อกับเพื่อนได้ยังไง ติดต่อกับเพื่อนในเหมือนเดิมนะ ก็คือเราต้องรอให้เพื่อนนี่ครับ เพื่อนเฟซคนนี้นะครับ ที่ผมอยู่หน้าจอนะครับ ไปยกเลิกก่อนครับ ไปยกเลิกตรงที่สแปมก่อนครับ ยกเลิกตรง ไม่สนใจข้อความเมื่อกี้ครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ คนที่เราไม่สนใจข้อความ มันจะมาอยู่ตรงที่คำขอส่งข้อความกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดมาที่สแปม นี่ครับ บัญชีที่เรา บัญชีที่เราไม่สนใจข้อความไปเมื่อกี้ครับ ก็คือคนนี้จะไม่สามารถโทรหาเราได้ ก็คือโทรไปปุ๊บมันจะขึ้นตัดสายทันทีเลย แล้วก็เราสามารถเข้าไปอ่านข้อความที่เขาส่งมาได้โดยที่เขาไม่รู้ ถ้าเราจะกลับไปโทรเหมือนเดิมนะครับ เราก็แค่ส่งอะไรไปก็ได้ครับ เราก็จะสามารถแชทกับเพื่อนได้เหมือนเดิมแล้วครับ ถ้าเราอยากปิดไว้เราก็แค่ไปตั้งค่าใหม่แค่นั้นครับ ตรงที่ไม่สนใจข้อความ สรุปคือสาเหตุที่มันโทรไม่ติดก็คือเพื่อนไม่สนใจข้อความเราไว้ แค่นี้ครับ